สวัสดีครับนักศึกษาครับนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวครูจะบอกวิธีนะว่า การสแกนเข้า QR Code แล้วดูเกรดเราเนี่ยทำยังไงนะครับ มันมีวิธีอยู่นะครับแต่ครูทำ QR Code ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวครูส่งเข้าไปในหลายกลุ่มนะครับ แล้วก็ ทุกคนก็สแกนแล้วก็ สแกนตามชื่อตัวเองนะครับ เพราะข้างล่างนะครับ มันก็จะมี บอกอยู่ว่า QR Code ตัวนี้ของใครนะครับ เราสแกนเสร็จแล้วเราก็ ทำตามวิธีที่ครูบอกดังต่อไปนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับมาถึงวิธีสแกน QR Code นะครับ อันดับแรกก็คือให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Line นะครับ เข้ามานะครับ เข้ามาเสร็จตรงนี้เปิดไปตรงที่ตรงหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเสร็จแล้วก็ไปตรง บวกนะครับ เห็นไหมครับรูปคนที่บวกเมื่อกี้นะครับ เราก็กดตรง QR code นะครับ แล้วเราก็สแกนแล้วก็จะมีตรงไดขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วเราคลิกตรงไดนะครับ คลิก นะครับ คลิกตรงไดนะครับ ข้างบนนะครับ เห็นไหม นะครับ เสร็จแล้วให้เราลงเลือกตรงเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ มันก็จะเข้าไปใน นะครับ พอคลิกตรงเบราว์เซอร์เสร็จแล้วนะ มันจะนำเราเข้ามานะครับ ในลิงก์ที่ครูทำ QR code ให้นะครับ ลิงก์เข้ามาก็จะพบเป็นหน้าเกรดของ นักศึกษานะครับ แต่ละคนนะครับ ซึ่งอันนี้ครูของสิริพรนะครับมา ให้เราดูเป็นตัวอย่างนะ พอคลิกเข้ามาเสร็จเนี่ย เราก็กดดูได้เลยว่า ข้อมูลนักศึกษาเรานะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ข้อมูลส่วนตัวนะครับที่อยู่นะครับ ตารางสอบนะครับ แล้วก็เกรดนะครับตั้งแต่เราเรียนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราได้เกรดอะไรนะครับ แล้วก็กพชเท่าไหร่นะครับ ในนี้จะบอกหมดนะครับ เราสามารถซูมดูได้นะครับ ซูมดูได้เลยนะครับว่าเกรดเราได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่นะบอกหมดนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ครูต้องทำเป็น ลิงก์ให้เราเข้าดูแบบนี้นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ครูไปพบกับพวกเราไม่ได้นะครับ ติดในช่วงของโควิดอยู่นะครับ เราต้องดูแลสุขภาพกันนะครับ ฝากให้นักศึกษาแต่ละคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เปิดเทอมก็จะได้มาพบกันนะเมื่อโควิดมันซานะครับ เราก็ออกมาเลยนะครับ พอเสร็จแล้วก็กดออกได้เลยนะครับดูเสร็จ นะครับ ก็นี่ก็เป็นอีก วิธีการเช็คเกรดแบบออนไลน์ของ พวกเรานะครับ ก็มีอะไรเดี๋ยวครูแจ้งไปที่ หลายกลุ่มหรือว่าช่องทางช่องนี้อีกทีนะครับ สวัสดีครับ